สามจาน วันนี้เราจะทำสลัดไก่ซื้อไก่มาตัวหนึ่งไก่อบแบบบาร์บีคิวนะทุกคนก็ แพงเติบอยู่เกือบ100อะ 98 98.99 โครน <laughs> 100นั่นแหละทุกคน <laughs> เออ
Väggen då? Den där.
พอหรือเปล่าพออยู่แค่นี้แหละ อันนี้ไว้ให้มันเย็นเพราะว่า น้ำเย็น นั้นแกะไก่ ทำสลัดไก่จ้ะทุกคน
Yes.
จ้าทุกคนเรามีสลัดใครจะใช้สลัดแบบไหนก็ได้นะทุกคนตามชอบแล้วก็ อันนี้ไก่ที่เราซื้อมาจะเป็นไก่ตัวไก่อบบาร์บีคิวอะจ้ะทุกคนโอเคใส่ลงไปจ้ะ พาสต้าจ้ะโอ้โห ปรุงรสนิดหน่อยจ้ะ ผงปรุงรส seasoning ของฝรั่ง พริกไทยดำจ้าทุกคน มายองเนสจ้ะ นี้ใส่ตามชอบเลยจ้ะ มักร้อยใส่หลายมักน้อยใส่น้อย มานี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนเนาะ น่ากินแล้วจ้ะทุกคน แล้วอุ้ย เรามีไข่ต้มด้วยนะวิ่งหนี ไข่ต้มใส่ตามชอบจ้ะ ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร จ้ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยจ้ะสลัดไก่เราง่ายๆนะจ๊ะ ถ้าใครไม่มี seasoning ของฝรั่งเนาะก็ใช้เกลือได้จ้ะอันนี้ทำเป็นแบบผงบาร์บีคิวก็ได้จ้ะเนี่ยก็คือถ้าจะย่างเนื้อย่างไก่ใช้ตัวนี้ได้เลยนะ ถ้าใครไม่มีก็ตามที่บอกจ้ะใช้เกลือแทนนะ โอเคเราก็ได้สลัดไก่นะน่ากินไหมทุกคนน่ากินแล้วจ้ะ ตักกินเดี๋ยวก็หิวจ้ะเพราะว่ามันไม่หนักท้อง เราก็คงไปหาอะไรกินอีกอะจ้ะทุกคน ไปกิน
Mm.
กินกินทุกคน สลัดไก่ จืดไหม
Nej.
Mm. Och helt gott.
อาหารเบาๆวันเนี้ย
Mm.
กินกินกิน อร่อยก็กินไม่อร่อยก็ต้องกินนะทุกคน อันนี้ <laughs> มี หลายคนถามมาเหมือนกันนะเมื่อไหร่จะทำไอ้สลัดไก่ให้กินสักที ไม่เห็นสลัดไก่นานแล้วว่างั้น บางทีเราก็แบบ ไม่ได้อยากกินมันนะทุกคน <laughs> แต่บางทีก็ไปแล้วก็ลืมอ่ะว่าวันนี้จะกินแต่บางทีก็ลืมอะไรเงี้ย
Mm.
ส่วนมากเราจะกินวันหยุดจ้ะ ถ้าทำนะ เพราะวันปกติเนี่ยมันไม่อยู่ท้องจ้ะ
ใช่
กินวันหยุดยังแบบว่ายังหาโน่นหานี่ ได้กินอีกอะไรเงี้ย วันปกตินี่ก็แบบ ไปเรียนไปทำงานมันค่อยมีเวลาได้กินไง <laughs> มันต้องกินอะไรแบบหนักๆอิ่มๆอันนี้เดี๋ยวก็หิวเนี่ย
Smaka, men det var jättegott.
ตักเอาเล็กไม่มากินหรอเล็กกับเช้านู่นมั้งวันนี้
Mm.
กินเลยเอาไว้พรุ่งนี้ก็ไม่อร่อยแล้ว อยู่นี่จ้ะ อร่อยเลย คือไก่บาร์บีคิวมันได้ครบรสแล้วไงทุกคนก็คืออร่อยแล้วอ่ะ
Mm.
เราก็มาเพิ่มสลัดแล้วก็มายองเนสก็ทำให้นัวขึ้น มีไข่เพิ่มด้วย อร่อยจ้ะ
Ja, riktigt bra. Mm. Mm.
ได้กินแล้วกระดุกกระดิก
Mm.
อยากจะบอกว่า พริกหวานเนี่ยจากปาปริก้าเนี่ย กิโลละ90
Hur mycket var det sa du?
นิดดิ
Åh fy fan.
Per kilo
Fan, det är dubbelt mot i somras var det fan 45.
อ๋อกิโลละ90โครน แพงมาก แล้วจะมีคนถามว่าแพงแล้วซื้อกินทำไม ก็คือ
En 6 months ceasefire, ja? Typ.
เวลาเราทำสลัดน่ะ มันหาผักอย่างอื่นแบบ มาทำสลัดที่ถูกๆมันก็แบบ ไม่อร่อยอ่ะทุกคนเราชอบกินแบบนี้ไง เราชอบกินแบบนี้ มันคือ double แพงขึ้นมาจาก summer เลยนะทุกคน เราถึงบอกว่า ผักช่วงหน้าหนาวนี่แพงมาก แตงไม่มีลดแล้วจ้ะ มีแต่จะเพิ่มจากแตงกวา <laughs> แต่ว่า ผักกาดแก้ว ยังคงที่จ้ะ กิโลละ39โครน 40โครนอะผักกาดแก้ว แต่อย่างนี้คือแบบ มีแต่คนร้องเลยฝรั่งยังแบบโอ้โห <laughs> ไปหยิบพร้อมๆกันไง ไปหยิบเลือกหาแบบพร้อมๆกันอะไรเงี้ยแบบบุ๊แพงมาก ฝรั่งยังบ่นเลยไม่ใช่ฝรั่งเรานะ ฝรั่งเขา <laughs> แพง อร่อยมากทุกคน
Ta lite.
ตักน้ำตักออก Jag köpte månabröd, Alexander lät kalla månabröd.
Det var länge sedan.
Ja, det var länge sedan.
Jag spiser inte bra.
Mm?
Jag spiser inte bra.
Jag vet.
Nej.
En till dig, en till Alexander. Helt färdig.
Nej.
Jag har tusen. Sen min är noen dag är bra, noen dag är dålig.
2 dagar siden. Ja, bra. Jag tar lite mer mat nu. Oj. Hej.
ทุกคนจะเล่าอะไรให้ฟัง เมื่อเช้าแมทธิวเกือบไฟไหม้บ้าน
Va? พูดเล่นซื่อ
Upp, upp, upp.
ตัวเองไอ้ปิ้งขนมปังไว้แล้วตัวเองก็ไปเข้าห้องน้ำกลับมาควันเต็มห้องครัวเลย แต่ว่านี่มันไม่มีไอ้ระบบไอ้นี่สัญญาณไฟอะนะควันเต็มห้องครัวเลย เสร็จแล้วพอแมทธิวเขาเปิดประตูแล้วควันมันออกไปข้างนอกไงทุกคน ออกไปข้างนอกตรงทางเดินไอ้ทางเดินมันมีสัญญาณเตือนไฟไงโหดังจนแสบแก้วหูอะแต่ปิ้งขนมปังไหม้อะทุกคนแล้วกลิ่นแบบโอ้โหเหม็นไหม้แต่ว่าไม่ได้เหม็นไหม้เหมือนวันนั้นอะเหม็นไหม้ขนมปัง
หอม
บอกทำอะไรไว้ในห้องครัวก็อย่าเดินออกไปข้างนอกนี่เดินออกไปแล้วมันก็จะลืม สามจาน ฝรั่งกินสามจาน
บอกสาม
เมิดพี่น้องเบิง อันนี้เมิดได้จ้ะแต่ว่า ได้หนึ่งกระปุก ไว้ให้อเล็ก
But it's so much food, you think, but when you start eating, it's not so much.
ไม่มันบอได้ลุฟแต่ได้กันนนทุงหมด
Jeg sier at jeg er kylling og pasta.
ได้หนึ่งกล่องให้ไว้ให้อเล็กจ้ะ เมิดจ้ะเห็นไหม
But this is
อร่อยมากทุกคน
For Alexander, this is not neu.
ใช่
<laughs> She eat so much.
อเล็กตักแบบนี้อีกสามรอบจ้ะถ้าอเล็กกินนะ
ไอ้อ้วน
อีกสามรอบขนาดพ่อกินน้อยยังพ่อตักสามรอบนะแมท
Yeah, you mean that he should eat three of them?
ก็ใช่ไงสามไง สามรอบอะไรกัน